สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนูนะคะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวธนูค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากสงกรานต์นี้ สำหรับ ใครมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูก็ดูได้เช่นกันนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าดาวศุกร์ค่ะนะคะ ดูได้เลย ใครจะยึดแบบตะวันตก หรือยึดแบบตะวันตก เอ่อ ตะวันออกก็เอาที่ตัวเองคิดว่าอันไหนถูก หรือแม้แต่ถ้าว่าอันไหนตรงกับตัวเองนะคะ ก็เลือกอันนั้นได้เลยค่ะนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวธนูค่ะ สิบห้า วันหลังของเดือนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ว้าว โอเคค่ะ ชาวธนู สำหรับคนที่มีคู่รักนะคะ ต้องบอกนิดนึง สำหรับคนที่มีคู่รักเนี่ย เร็วๆนี้นะคะ อาจจะได้ข่าวดี เราเชื่อว่าคุณน่าจะได้ข่าวดีแหละนะคะ ได้ข่าวดีอาจจะมีการเริ่มต้นและนะคะ คือหนึ่งมีเรื่องของการลงเอย มีเรื่องของเอ่อการตกลงกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าข่าวดีในเรื่องของงานมงคลก็เป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับชาวธนู เรามองว่าดีมากๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองที่รักกันดีอยู่แล้วเนี่ย มันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นมากกว่านี้ คือหนึ่งแน่ๆแหละ น่าจะมีเกณฑ์ตกลงปรงใจ มีเรื่องของการลงเอย หรือมีเรื่องของการเออ เขาเรียกว่า สู่ความเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ คือไม่ใช่คบหาแบบแฟนกันแล้วนะคะ ตรงนี้ยินดีด้วยค่ะ อาจจะได้เหมือนกับว่าคู่ของคุณอาจจะได้มีการสู่ขอหรือหมายถึงว่า ตกลงแล้วนะ เราจะต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้แล้วนะคะ อะไรเนี่ยสร้างครอบครัวด้วยกันแล้ว นี่คือลักษณะของชาวธนู ส่วน สำหรับคนที่มีครอบครัวรักใคร่กันดีนะคะ เชื่อว่าเร็วๆนี้คุณได้พบความสุข คุณได้ข่าวดี คุณได้มีเหมือนว่ายินดีปรีดานะคะ ในเรื่องของหนึ่งคุณอาจจะรู้แล้วล่ะว่าเนี่ยน้องมาแล้วนะคะ ใครอยากจะมีบุตร ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะเหมาะมากๆที่หนึ่งเรื่องของบุตรบริวารเข้ามาแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของบุตรบริวาร แล้วก็ ถ้าไม่ใช่เรื่องของการมีบุตรการมีน้องนะคะ บางคู่อาจจะแบบว่าเอ๊ะตัดสินใจได้แล้วนะ น่าจะให้ครอบครัวเรามีความอบอุ่นมากกว่านี้นะนะคะ ถ้าใครมีบุตรยากบางคนมีเรื่องของบริวาร คือเรื่องของสัตว์เลี้ยงเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่เราบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์รักใคร่กันดีเนี่ยนะคะ ดีมากๆค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ดีมากๆ ช่วงนี้รักใคร่กลมเกลียวกันดีแหละนะคะ มีข่าวดีด้วยค่ะนะคะ ข่าวดีไม่ว่าคุณจะรักกันอยู่ หรือแม้แต่ถ้าว่าคุณเป็นคู่ครองกันก็แล้วแต่นะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ แน่นอนคุณอาจจะไปรู้แล้วล่ะว่าเขา จับโปะได้นะคะความรักของคุณ รักกันมากมากค่ะจับโปะได้ชัดเจนว่าเขามีครอบครัวหรือเขามีตัวจริงเสียงจริงของเขาก็เป็นไปได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าการที่คุณอยู่กินอยู่กับเขาเนี่ย ต่อให้คุณเป็นครอบครัวกับเขาก็เถอะนะคะเราเห็นว่าคุณแน่ๆไปรับรู้มานะคะว่าเขามีความรักครั้งใหม่มีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะนี่คือเรื่องราวของสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะนะคะ แต่อยู่ดีๆเราเชื่อว่า อืม เขาน่าจะกลับไปหาคนรักเก่าเขานะคะเรามองแบบนี้ว่าเขาน่าจะมีเรื่องราวของถ่านไฟเก่านะคะคือตอนนี้เราก็มั่นใจแล้วล่ะว่าอย่างน้อยๆชาวธนูคุณก็ต้องไปรับรู้มานะคะแล้วเราก็ไม่คิดว่าคุณก็น่าจะห่างเหินกันมาแล้วล่ะนะคะถ่านไฟเก่าของเขาเนี่ยแหละที่เขาจะกลับไปรักกันนะคะเขาไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่กับคนรักเก่าของเขานั่นเองนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูค่ะ รักสามเศร้าเราสามคนนะคะชัดเจนมากๆมา ดูโจทย์ของคุณนะคะ โจทย์ของชาวธนูค่ะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวธนูมีแต่เรื่องของความรักเข้ามานะเนี่ย สำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองนะรักกันดีดีนะเนี่ย มีแต่เรื่องยินดีปรีดาทั้งนั้นเลยอะค่ะ แต่ส่วนคนที่มีประเด็นก็นั่นแหละเป็นพิษรักเราเชื่อว่าพิษรักจริงๆนะคะ คือเขาไปมีสานสัมพันธ์กับ คนรักของเขานั่นแหละครอบครัวของเขานะคะชัดเจนมากๆเนี่ยค่ะเขาฟ้องมาว่าตอนนี้นะคะตัวเขาก็มันเหมือนกับว่า เขาก็มองอนาคตของเขาแล้วนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีใจให้คุณบ้างก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะเหมือนกับว่าโอเคเคยคบหาดูใจกันกับคุณยังไงก็ตามนะคะก็ยังมีความรู้สึกว่าเสียดายบ้างนะคะแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาเลือกทำนะคะเรามองว่าเขาเลือกทำเลือกอนาคตของเขาอะเพราะว่าหนึ่งชัดเจนมากๆความเป็นครอบครัวนะคะมันฟ้องขึ้นมาว่าคนที่เขาอยู่อะณปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่า มันเหมือนกับว่าเขาก็นิ่งแล้วอะเราเห็นว่าน่าจะอยู่ด้วยความรับผิดชอบอยู่ด้วยหน้าที่นะคะ ที่รักก็ไม่ได้ไอ้ที่ได้อะก็ไม่ได้รักก็เพราะว่าอยู่เพราะหน้าที่นะคะอยู่เพราะอนาคตอยู่เพราะเรื่องของความเป็นครอบครัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะบอกมาว่า ถ้าจะบอกมาว่าเขาก็พยายาม ไม่ได้คิดถึงคุณแล้วนะคะไม่ได้คิดถึงจริงๆอะ ถึงแม้ว่าใจจะมีให้ยังไงก็ตามนะคะนี่คือสิ่งที่เขาวิตกกังวลอยู่หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขามีสภาวะเครียดอยู่ปัจจุบันที่มันเลือกไม่ได้เราเชื่อว่าอย่างหนึ่งคือการเลือกไม่ได้เลยจำใจนะคะเรามองว่าจำใจจำใจอดทนอยู่เพราะ อยู่เพราะภาระหน้าที่นะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วค่ะนะคะตัดสินใจ เอ่อเลือกเป้าหมายเลือกอนาคตของตัวเองละถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าอยู่ด้วยไม่มีความรักก็ตามทีนะคะเราเห็นแบบนั้นนะ นี่คือเรื่องราวของ โจทย์ของชาวธนูค่ะ เรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันได้นะคะต้องบอกนิดนึง คุณเขาอะอย่างน้อยๆเขาคิดว่าคุณก็เออเรียกว่าเคยเป็นคนรักกันนะคะเคยคิดจะอยู่กับคุณไหมเคยค่ะแต่เนื่องด้วยระหว่างคุณกับเขามันมีอะไรที่ว่ามันต่างขั้วกันนะคะซึ่งแตกต่างกันมากมายเลยไม่ว่าเรื่องนิสัยใจคอหรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาคิดว่าคุณน่ะเออเวลาอยู่กับเขาอ่ะคุณไม่เคยลงให้เขาเลยคุณเอาแต่ชนะเขานะคะคุณเหมือนกับว่า ทุกอย่างนะคะอะไรอะไรคุณก็เอาแต่ใจด้วยนี่คือสิ่งประเด็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณกับเขาต้องห่างเหินกันมานะคะเขาพยายามอยู่โฟกัสกับปัจจุบัน แล้วก็พยายามปรับตัวปรับใจกับชีวิตความเป็นอยู่ของเขาและเขาก็บอกมาว่ามันมีเรื่องราวนะคะระหว่างคุณกับเขาหนึ่งคนรอบข้างก็ไม่ได้เห็นด้วยเลยในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะรักค่ะแต่มันมีเรื่องของคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของฐานะครอบครัวมันมีเรื่องของครอบครัวนะคะตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอ่ะคือมันต้องต่างคนต่างอยู่แล้วเราก็เชื่อว่าตอนนี้เหรอเขาก็ไม่ได้มายี่ละไม่ค่อยจะมาสนใจอะไรนักหนานะคะในชีวิตของเขาทุกวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่เพราะภาระหน้าที่กับคนอื่นและก็โฟกัสไปที่เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องของความมั่นคงในชีวิตโดยเฉพาะเป็นเรื่องของการเงินนะคะนี่คือ เรื่องราวของเขาค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าความในใจของชาวธนูค่ะว่าจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะ ความในใจของชาวธนูนะ ชาวธนูคนที่มีประเด็นเนี่ย เราเชื่อว่าช่วงนี้ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้พบเจอใครใหม่ด้วยนะ ว้าว คุณบอกว่าที่สิ่งที่คุณรักกันนะคะทุกอย่างค่ะที่คุณเหมือนกับคุณอยากจะสร้างครอบครัวกันกับเขาคุณอยากจะสร้างอะไรหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณสร้าง วางอนาคตร่วมกันกับเขาอะนะคะมันไม่สามารถไปได้อะมันไม่สามารถถึงฝั่งฝันได้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องจบมันต้องพังทลายอาจจะเนื่องด้วยมาจากหนึ่งของเรื่องของฐานะจริงๆแล้วล่ะเรื่องของการเงินนะคะ ก่อนหน้านี้ชาวธนูอาจจะทุ่มให้เขาอาจจะไปให้เขาอาจจะดูแลเอาใจใส่เขาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะคุณ คุณบอกว่าคุณทำเพื่อเขาหมดเลยแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันมันแทบจะเป็นเศษเสี้ยวหัวใจเองอะนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังนะในความรักครั้งนี้รักมากแต่ก็ผิดหวังมากเช่นกันเคยคิดจะเป็นครอบครัวกันกับเขาแต่มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะนะคะทุกอย่างมันพังล้มคืนกันมาหมดเลยเพราะว่าหนึ่งเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งก่อนที่มันจะพังมันมีสัญญาณเตือนภัยมาหาชาวธนูแล้วล่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันยื้อกันมาสักพักละมันระหองระแหงกันมาสักพักละมันไม่โอเคกันมาสักพักละนะคะแล้วทุกอย่างมันก็เลยจบสิ้นพังทลายพังทลายในชั่วพริบตานะคะ นี่คือสิ่งที่ในใจที่ชาวธนูอยากจะบอกมาแบบนี้ว่าอืมชาวธนูอาจจะรู้ตัวแหละว่ามันระหองระแหงกันมาแล้วอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของฐานะครอบครัวด้วยจริงๆค่ะนะคะเรื่องของฐานะครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องมากๆหรือแม้แต่กระทั่งคุณระหองระแหงกันมาสักพักคุณเหมือนกับว่าคุณรู้อยู่เต็มอกอะว่าเขามีครอบครัวเขามีตัวจริงเสียงจริงนะคะฐานะฟ้องการเงินฟ้องนะคะการเงินนั่นแหละหรือแม้แต่กระทั่งว่า คุณทุ่มเขาไปเท่าไหร่อะนะคะมันเหมือนคนถมไม่เต็มนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้นถมเท่าไหร่ก็ถมไม่เต็มเพราะเนื่องด้วยเขาเป็นคนแบบนี้ค่ะนะคะ นักรักตัวยงเลยบริหารเสน่ห์เลยนะคะคือคุณรู้อยู่แล้วอะว่า คุณมีศัตรูหัวใจแล้วล่ะนะคะศัตรูหัวใจก็คืออาจจะเป็นคนเก่าของเขาถ่านไฟเก่าของเขามันปะทุขึ้นมาเขามีครอบครัวตัวจริงเสียงจริงของเขาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วซึ่งคุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่คุณจะทำอะไรได้เลยด้วยเหตุว่า มันเหมือนกับว่าสัญญาณเตือนภัยมันก็มาแล้วคุณก็รู้แล้วว่าคุณระหองระแหงกับเขาแล้วถึงคราวแล้วที่มันต้องจบแล้วบังเอิญบังเอิญมันก็จบจริงๆมันจบในชั่วพริบตาเดียวนะคะที่เกิดขึ้น มา ดูความในใจ ของเขาบ้างจะสื่ออะไรถึงคุณ แต่ก็บ่งบอกว่าชาวธนูถึงแม้ว่าเรื่องราวจะจบมายังไงทำไมเราเห็นว่าชาวธนูคุณก็ยังแอบมีใจให้เขาก็ไม่ทราบได้ นะคะเนี่ย ยังแอบมีใจอยู่เลยอะ แอบมีใจทั้งทั้งที่เราเชื่อว่าช่วงนี้ชาวธนูสำหรับคนที่มีประเด็นมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะยังไงก็มีรักครั้งใหม่มีคนมาชอบพอคุณนะคะแต่อยู่ที่ว่าเราเห็นว่าคุณก็ไม่ได้ตัดสินใจนะคะไม่ได้ตัดสินใจเพราะมันมีเรื่องราวของอะไรหลายๆอย่างนะคะ หลายๆอย่างที่ยังคาใจคุณอยู่ณปัจจุบันนี้ โอเคตัดสินใจแล้วค่ะ ตัดสินใจจริงๆค่ะนะคะคือการตัดสินใจตรงเนี้ยคือเขาเอาตัวเองมาเป็นที่ตั้งว่าเขาไม่เอาละเขาไปแน่ๆละนะคะคือไม่เหลียวแลคุณเลยอะ ถ้าจะบอกว่าเขาเห็นคุณมีค่าสำหรับชีวิตเขาหรอมันไม่ใช่นะถ้าเห็นคุณมีค่าสำหรับชีวิตเขาเขาไม่เลือกที่จะตัดสินใจเทคุณไปแบบนี้เขาเลือกเอาตัวเองมาเป็นใหญ่เอาเลือกเอาตัวเองมาเป็นหลักก่อนเท่านั้นเองนะคะที่ ที่ว่าอืม ไม่แคร์เรามองว่าเขาไม่แคร์สื่อไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้นด้วยอารมณ์เป็นที่ตั้งจริงๆด้วยการที่เขาตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยนะคะ ไปแล้วไปเลยอะ ไปมีความรักความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วค่ะนะคะอย่างเช่นที่บอกแหละเขาน่าจะกลับไป ปะทุความรักกับถ่านไฟเก่าเขาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะถึงแม้ว่าใจเขาจะมีให้คุณยังไงก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถเป็นไปได้มันไม่เป็นดังเดิมเลยอะ ใจมีให้ไหมใจก็มีให้แต่ถ้าให้เลือกชีวิตความเป็นอยู่เขาก็เลือกชีวิตความเป็นอยู่มาก่อนดีกว่านะคะ คืออย่างน้อยๆอย่างน้อยๆตอนนี้เขาก็ชัดเจนมากๆคือเขามีอะไรที่เขาต้องทำอีกเยอะมีเรื่องราวอย่างอื่นที่เขาต้องโฟกัสโดยเฉพาะในเรื่องของฐานะนะคะฐานะการเงินมาเป็นหลัก และอีกอย่างหนึ่งที่เขาคิดมากคิดเยอะในเรื่องราวของคุณน่ะมันเหมือนกับว่าหนึ่งตัวเขาอาจจะมีเรื่องของการการพัวพันกับคนอื่นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วมันยังก็ยังตัดกันไม่ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็คิดแล้วทบทวนไตร่ตรองทุกอย่างมันมีเรื่องของฐานะเรื่องของสังคมเรื่องของความถูกต้องนะคะที่เขาตัดสินใจที่ว่าโอเคกลับไปหาคนของเขาดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้เนี่ยชัดเจนมากเขามีตัวจริงเสียงจริงค่ะนะคะเขามีตัวจริงเสียงจริงจริงๆกลับไปหาคนของเขาแล้วเราก็เชื่อว่าคนของเขากับเขาเนี่ยคือมันยังมันยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขายังยังตัดกันไม่ได้นะคะเท่านั้นเองฐานะ สังคมนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่ามันยังมีอะไรที่มันยังคาราคาซังกันอยู่ที่มันไปไหนกันไม่ได้นะคะ นี่คือความในใจของเขาค่ะ เขามีตัวจริงเสียงจริงอะนะ ถ้าจะให้พูดตรงนี้ถ้าคุณไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงกันกับเขานะคะ อย่างน้อยๆเขาก็ต้องมีตัวจริงเสียงจริง เอาคุณไว้ในสถานะที่มันไม่ชัดเจนเท่านั้น เดี๋ยวมาดูค่ะว่า แนวโน้มนะคะ แนวโน้มของชาวธนูสิบห้าวันนี้ค่ะ จริงๆชาวธนูเนี่ย ที่เปิดไพ่ออกมาเนี่ยคุณมีคนมาพอใจคุณคุณมีคนมาชอบคุณนะ แต่คุณบอกคุณยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอก โอ้ แนวโน้มของคุณเหรอคะ คุณจะ มันเหมือนกับว่าอารมณ์ของของคุณเนี่ยจริงๆแล้วคุณเริ่มคิดได้อะนะคะคุณเริ่มอาจจะเริ่มมองเห็นสัจธรรมชีวิตก็ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันไม่น่าจะพัฒนาไปไหนได้นะคะคือลักษณะตรงนี้ก็คือต้องยอมปล่อยเขาไปไปไปมีชีวิตอิสระเสรีของเขาตามที่เขาเลือกเดินทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่ามันก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาไม่ใช่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอย่างเดียวด้วยนะคะคือลักษณะมันเป็นเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องล้วนๆเลยที่คุณบอกว่าโอเคก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะปล่อยเขาไปมีชีวิตอิสระตามที่เขาอยากจะฝันตามที่เขาอยากจะทำก็เอาที่พอใจเลยโดยที่ตัวเองทุกวันนี้นะคะหรืออนาคตอันใกล้นี้ชาวธนูคุณก็จะพยายามเอาเรื่องของความรักเนี่ยไม่ได้มาเป็นที่ตั้งละนะคะคุณ รอก็จริงรอก็จริงคิดถึงก็จริงนะคะแต่คุณก็ไม่ได้เอามาแบบว่า มาเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นเรื่องใหญ่โตในชีวิตเพราะเรื่องใหญ่ของคุณมีคุณยังมีเรื่องอื่นที่คุณต้องทำโดยเฉพาะชาวธนูช่วงนี้คุณโฟกัสมากๆในความสุขในความสำเร็จในเรื่องของเงินนะคะทิศทางของเงินส่องจนเลิกส่องรอจนเลิกรอรอข่าวข่าวเขาจนเลิกรอละคือปล่อยวางละนิ่งละนี่คือสัจธรรมชีวิตที่คุณค้นพบ ในตัวคุณได้ที่คุณอยู่ดีๆคุณคิดขึ้นมาได้อะว่าโอเครอนานไปก็ป่วยการนะคะคิดถึงเขามากไปเศร้ามากไปนานขนาดนี้แล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรที่ว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตเลยนะคะโดยที่หันมาเบี่ยงประเด็นโฟกัสความสุขความสำเร็จวางรากฐานอนาคตความเป็นอยู่ของตัวเองแล้วค่ะนะคะอยากได้ความมั่นคงโดย การเงินมากๆนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้น แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้สิ่งที่คุณค้นพบสัจธรรมอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณใช้อดีตค่ะนะคะใช้การเวลาที่คุณเคยเจอกันกับเขาที่คุณมีปัญหากับเขามานานเนี่ยนะคะสะสมกันมาเนี่ย คุณใช้อดีตเป็นบทเรียนด้วยแหละแล้วทำให้คุณคิดได้เท่านั้นเองว่าตัวเองสมควรที่จะอยู่จุดไหนตัวเองสมควรที่จะโฟกัสไปเรื่องอะไรโดยเฉพาะเงินค่ะเงินมาเต็มเลยชาวธนูนะคะเรามองเห็นว่ายังไงชาวธนูช่วงนี้การเงินคุณกำลังโอเคอะ การเงินกำลังโอเค คุณกำลังฝักใฝ่เอ่อสนใจนะคะสนใจฐานะสนใจอาชีพของตัวเองสนใจ make money อย่างเดียวเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูนะฝั่งเขาบ้างค่ะแนวโน้มของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะวันข้างหน้าอันใกล้นี้ ปรับตัวปรับใจค่ะปรับชีวิตความเป็นอยู่ต่อให้เขาอยู่กับคนอื่นเขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีเขาจะเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนกับว่าไอ้ที่เขารักอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเราเชื่อว่าเขาก็ รักนะเสน่หาไหมเสน่หารักแบบเสน่หานะคะคือที่รักก็ไม่ได้ที่ได้ที่อยู่ทุกวันนี้มันก็เหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่า ก็ไม่ได้รักแต่อยู่เพราะหน้าที่นะคะไม่ได้รักมากมากกว่าเหนืออื่นใดแต่มันเป็นเพราะความนะเพราะหน้าที่ความรับผิดชอบที่เขาต้องมีอะไรทำร่วมกันนะคะ นี่คือฝั่งเขาค่ะปรับตัวปรับใจปรับชีวิตความเป็นอยู่ละ ว้าว ตัวที่ อืมเขาพอใจแล้วค่ะจริงๆเขาพอใจกับสถานะเขาตรงนี้แล้วถึงแม้ว่าความรักเขาจะไม่ค่อยมีก็ตามนะคะแต่อย่างน้อยๆเขาพอใจตรงที่ว่ามันมีเรื่องของหนึ่งความเป็นอยู่สุขสบายมีคน support เขามีคนดูแลเอาใจใส่เขานะคะ ถ้าจะบอกว่าความรักที่คุณมอบให้เขามันเป็น มันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเขาจะบอกมาว่า รักคุณมากมายแต่เศษเสี้ยวความรักที่มอบให้กลับคืน มันมันไม่ได้อะไรเลยเราก็มองว่าไม่ใช่เราก็กลับมองว่าไม่ใช่นะคะตรงนี้เรากลับมองว่าที่เขาอยู่ทุกวันนี้หนึ่งเพราะฐานะเพราะเรื่องของเงินมีเรื่องของการไปมีเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่เท่านั้นเองนะคะมีเรื่องธุรกรรมที่เขาต้องมีอะไรร่วมกันนะคะอยู่เพราะท่านฐานะอยู่เพราะหน้าที่ความรับผิดชอบโดยที่มาสนใจเรื่องของคุณไหมไม่ได้สนใจแล้วไปแล้วค่ะจริงๆค่ะตั้งใจมากๆตั้งใจเทเลยล่ะไม่เหลียวแลคุณด้วยนะคะ จะบอกว่าไงดีอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขามันมีเรื่องราวน่ะที่ว่ามันยื้อกันมาละความรักมันแบบมันระหองระแหงกันมาละแล้วตัดสินใจแน่วแน่ตัดสินใจเด็ดขาดละนะคะตัดสินใจแล้วค่ะว่า ไปละไปเลือกที่ดีกว่านะคะ ไปเลือกที่ดีกว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่รักมากมายอย่างคุณก็ตามที โอเคไปเลือกที่กูดีกว่าจริงๆค่ะสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองค่ะทำกิจกรรมกิจการการงานของเขาละนะคะของเขากับคนอื่นเท่านั้น นี่คือแนวโน้มฝั่งเขานะ เดี๋ยวมาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปชาวธนู โอ้ ละหองละแหงเพราะความรักของคุณน่ะมันรักรักเลิกเลิกกันมานะคะรักรักเลิกเลิกมันก็เลยเที่ยวนี้มันก็เลยเลิกขาดจริงๆเลิกแบบเจ็บๆด้วยนะคะ ประคับประคองแล้วรักกันแล้วเลิกกันแล้วกลับมารักกันใหม่อีกแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เลิกทีนี้เลิกขาดเลยนะคะคือเลิกแบบที่ว่าตัวคุณเจ็บไหมเจ็บค่ะเสียใจด้วยนะคะเพราะว่าการปันใจการปิดบังทุกสิ่งทุกอย่างเขา เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวเขาเขาเออเขาเรียกว่าอะไร แอบแฝงไปด้วยที่ว่า มีคนอื่นตลอดเวลานะคะทั้งแต่เราเห็นว่าชาวธนูคุณรู้ทั้งรู้นะบางคนเราเห็นว่าคุณรู้อยู่แก่ใจนะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าคุณรู้อยู่แก่ใจนะ ว้าวโอเคค่ะ รู้อยู่แก่ใจถึงแม้ว่าเขาจะเทคุณถึงแม้ว่าเขาจะทิ้งคุณยังไงนะคะเราเห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกลึกๆในใจจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าคุณอาจจะคิดได้อ่ะว่าสัจธรรมบนโลกใบนี้มันเป็นยังไงความจริงมันเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ในใจลึกๆคุณก็ยังแอบรอคอยเขาเนี่ย ไปแอบ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าการรอคอยตรงนี้แค่อาจจะรอคอยข่าวเขาเท่านั้นเองนะคะ แค่อาจจะรอคอยข่าวหรืออาจจะรับรู้อยากรู้ข่าวข่าวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการเทไปแบบว่า อย่างน้อยๆนะคะอย่างน้อยๆที่เขาบอกว่าคุณลืมยากอ่ะเพราะว่าเรื่องราวของคุณเนี่ยมันจบกันมาแบบกระทันหันมากโดยที่คุณไม่คาดฝันโดยที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะทิ้งคุณไปขนาดนี้ได้นะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจมากเป็นพิเศษแล้วก็เจ็บมากเป็นพิเศษด้วย ก็ยังคงลืมยากนิดนึงแต่อย่างน้อยๆก็ยังโชคดีตรงที่ว่าชาวธนู คุณเริ่มสนใจแล้วอะเริ่มคิดได้แล้วเราก็เชื่อว่าณปัจจุบันนี้คุณยังคิดไม่ได้แต่อนาคตคุณก็ต้องคิดได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วคุณก็จะใช้บทเรียนอดีตที่ผ่านมา ด้วย มาดำรงชีวิตด้วยนะคะ มีคนใหม่เข้ามาเหมือนกันนะมีคนมาพอใจคุณนะคะ แต่เราเชื่อว่าคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครอ่ะ มาดูคนโสดค่ะ เสียดายหัวใจก็เสียดายหัวใจรักเขาก็รักเขานะคะเขาบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้ มีแต่คาราคาซังมีแต่ยื้อนะคะ นี่คืออารมณ์คนโสด มันมีแต่เรื่องของการปันใจกันนอกใจ พอนอกใจแล้วปันใจแล้วเขาบอกมาว่าชาวธนูคุณเสียดายหัวใจของคุณน่ะ เสียดายหัวใจของคุณที่คุณมอบให้เขาไปเต็มที่เลยแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมาคือเขานอกใจคุณนะคะเขานอกใจคุณเพราะว่าเขามีพันธะกับคนอื่นอยู่เราเชื่อแบบนี้นะ ว้าว ชัดเจน ทำอะไรไม่ได้ค่ะยังตัดใจไม่ลงตัดใจกับอดีตคนรักเก่าไม่ลงนะคะคิดว่ามันเหมือนกับว่าทุกวันนี้ต่อให้คุณเจอใครก็ตามอ่ะมันเหมือนกับว่ายังไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ถึงแม้ว่าเขาก็ทำคุณก็ตามถึงแม้ว่าเขาทรยศหักหลังคุณในเรื่องของหัวใจก็ตามทีนะคะก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้นี่คือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้เขาหักหลังคุณอ่ะ เขาทรยศคุณเพราะเขาไปเลือกคนที่เหมาะสมคนที่คู่ควรนะคะคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมคู่เคียงกับเขาได้เท่านั้นเองนะคะนี่คืออารมณ์ของคนโสดเดี๋ยวมาดูนะคะว่า มีไหม รักครั้งใหม่ค่ะ โอ้ชาวธนู มีอคติเรื่องของความรักอะช่วงนี้นะคะเขาบอกคุณมีอคติเรื่องของความรักคุณโฟกัสเงินดีกว่านะคะก้มหน้าก้มตาหาเงินอย่างเดียวเลยค่ะการเงินของคุณกำลังได้ดีอ่ะเราเชื่อว่าการเงินของชาวธนูนะช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่ามันเริ่มมั่นคงถ้าใครมองไม่ยังมองไม่เห็นว่าความมั่นคงในเรื่องทิศทางการงานการเงินแต่เรามองว่าการงานการเงินของคุณกำลังได้ดีนะคะมันก็เลยทำให้คุณไม่ได้ค่อยสนใจเรื่องของความรักแล้วก็คุณก็มีอคติในเรื่องราวของความรักด้วยนะคะ คิดได้เขาบอกว่าชาวธนูคิดได้ มองเห็นสัจธรรมโลกมนุษย์ละ ช่วงแบบขอหยุดนิ่งขอหยุดพักเว้นระยะเว้นระยะทางหัวใจแป๊บหนึ่งก่อนนะคะขอตัวเองอะ เข้มแข็งก่อน ค่อยเปิดใจยอมรับรักครั้งใหม่แต่เขาบอกมาว่ามีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะมาพออกพอใจคุณมาชอบคุณนะคะอาจจะเป็นคนลักษณะมีอายุด้วยตรงนี้ เป็นรักครั้งใหม่นะดูดีๆนะคะอาจจะแต่เรามองว่าให้คุณดูศึกษาดูใจกันดีๆดีกว่า ว่า เขามาแบบโสดเต็มร้อยไหมอะไรแบบนี้นะคะ ว้าว มีรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะแต่คุณระแวงเขาอะ เพราะว่าคุณเหมือนกับว่าคุณมีบทเรียน แบบเขาเรียกว่าบทเรียนแบบ สาแก่ใจมาละนะคะคือไม่กล้าเปิดใจด้วยระวังด้วยหวงตัวเองด้วยหวงหัวใจด้วยแล้วก็ยิ่งมีอคติในเรื่องของความรักไปใหญ่มันก็เลยเปิดใจยากนิดนึงทั้งทั้งที่มีความรักเข้ามาเติมเต็มให้คุณค่ะนะคะมีคนมาชอบพอคุณ อยู่ที่ว่าลองดูได้นะคะอย่าเอาเวลาไปสูญเสียกับอดีตที่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วคุณย่อมรู้อยู่แก่ใจไม่มีใครมารู้แทนคุณได้นะคะคุณรู้อยู่แก่ใจว่าอดีตมันเป็นไปได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะถ้าคุณคิดว่าเป็นไปได้คุณก็รอได้แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปละนะคะเราอย่าสูญเสียเวลาอีกต่อไปค่ะนะคะเวลาไม่คอยใครนะคะ ปรงนิ่งไม่สนใจเลยไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะแคร์เรื่องความรักอีกต่อไปละยังคิดว่าเขาอดีตคือคนที่มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่าต่อให้คุณไปเจอความรักครั้งใหม่หรือตอนนี้คุณเจอใครยังไม่มีใครเข้ามาแบบเขาหรือลักษณะแบบว่าอืมความพึงพอใจของคุณอะนะคะที่ว่ามองเห็นว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกอารมณ์มันไม่ใช่นะคะตุเจอแล้วแบบว่ามันไม่คลิกกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นี่คือทำให้คุณลักษณะคุณไม่เอาในเรื่องของความรักถ้ามีเข้ามาช่วงนี้นะคะ นี่คืออารมณ์ของคนโสดค่ะมีนะคะจะบอกให้ มีเรื่องราวของความรักเข้ามาค่ะ อารมณ์ของคุณต้องหลุดพ้นจากวังวนเดิมๆก่อนและอีกอย่างหนึ่งค่ะอารมณ์ของคุณต้องเลิกมีอคติในเรื่องของความรักก่อนนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าคุณมีอคติแล้วคุณก็ยังไม่พร้อมเริ่มต้นรักใครด้วยนี่คือเรื่องราวความรักของคนโสด โอเคนะคะคนโสดชาวธนูเปิดใจค่ะแต่ถ้าคุณไม่พร้อมเปิดใจเราก็เห็นว่าคุณกำลังโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินก็เป็นไปได้นะคะคุณไม่เปิดใจเลยอ่ะ คุณรู้ต้องรู้ว่าคนในอดีตมันเป็นไปได้ยากอุปสรรคปัญหาเยอะแต่เราเห็นว่าคุณแอบมีใจนึกถึงคนในอดีตนะคะโจทย์เก่าของคุณถ่านไฟเก่าของคุณนั่นเองนะคะคลิปนี้ของชาวธนูก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะช่วงนี้นะคะโรคกลับมาอีกแล้วนะคะโควิดไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ